ผมจะเล่าความจริงอะไรให้ฟังนะครับ ในฐานะที่ผมถือว่าเป็นเด็กอู่ โตมาจากอู่เคาะพ่นสีรถยนต์ตั้งแต่เกิดนะ ป๊าผมทำอู่มาตั้งแต่ปี 16 อะครับ 50 กว่าปี ดังนั้นมาถึงวันนี้นะครับ ถามว่าเคลือบแก้วเคลือบกราฟีนนะครับ การ detailing รถยนต์ที่จริงแล้วมันไม่มีความจำเป็นนะครับ ท่านไม่ต้องไปทำก็ได้ เพราะว่ามันไม่มีผลกับการใช้งานของรถหรือสมรรถนะรถของท่าน มันไม่ได้มีผลอะไรมากมายกับคนที่ไม่ได้มีรสนิยมที่จะดูแลรักษาเป็นพิเศษ คนส่วนใหญ่ซื้อรถมาก็ใช้ตามปกติ เกิดอุบัติเหตุก็ทำสี ติดฟิล์มแต่ก่อนก็ไม่มี มีมาไม่กี่ปีที่ผ่านมา ชนครูดฟุตบาทอะไรก็ทำสีที่อู่เป็นปกติ แต่เดี๋ยวนี้ก็ถือว่าผมก็ตาม พอถึงจุดจุดหนึ่งไม่กี่ปีที่ผ่านมา ผมก็ถือว่าเรื่องพวกนี้มันก็เป็นเรื่องที่มีความนิยมมากขึ้น คนเดี๋ยวนี้ก็ถือว่าให้ความสำคัญกับการดูแลรักษารถยนต์มากขึ้น โดยเฉพาะรถที่มีมูลค่ามากมายครับ 10 ล้าน 20 ล้านนะครับ บางครั้งการไปทำสีมันไม่คุ้มกับมูลค่าที่ drop ลงไป ดังนั้นการ protection รถเนี่ย การติดฟิล์มมูลค่า 5 หลัก 6 หลัก มันก็ถือว่าคุ้มค่าและจะถูกกว่า เวลาท่านใช้รถท่านก็สบายใจในการที่จะขับไปถนนหนทางใดท่านไม่ต้องไปกังวล รวมทั้งท่านจะดูแลรักษาความสะอาดด้วยตนเองที่บ้าน มันก็ง่ายถ้าเราไปเคลือบสารเคลือบกราฟีน เพื่อ keep นะครับ เพื่อเก็บความเงางามของแลกเกอร์โรงงานให้มันทนทาน มันก็ช่วยได้ เพราะเดี๋ยวนี้คนมีรสนิยมสะสมรถด้วยนะครับ ดังนั้นท่านเลือกให้เหมาะกับตัวท่าน ถ้าท่านชอบความเงางามอยากโชว์ผิวรถอย่างเช่นคันนี้ ก็เคลือบเฉพาะกราฟีนนะครับ ซึ่งเป็นสารท็อประดับโลก โดยเฉพาะ by Nexen กราฟีนขวดสีดำๆ ที่ผมนำเข้ามาจากแล็บออสเตรเลีย ผมเป็นตัวแทนภาคเหนือ เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะที่ผมนำเข้ามา แล้วก็พอมาเคลือบให้ท่านมันติดทนนาน เราเปรียบเทียบผลลัพธ์การวิจัยมากมายนะครับ กว่าที่จะมาถึงจุดนี้จนเลือกแค่ยี่ห้อนี้แบรนด์นี้ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น top 3 ของโลก ซึ่งผมก็วางใจอย่างยิ่ง ต่อให้ถ้าอนาคตมีสารที่ดีกว่านี้อีก ผมก็จะยกเลิกตัวนี้ แล้วไปใช้ที่มันยกระดับมากขึ้น เพราะนักวิทยาศาสตร์เขาก็พัฒนาทุกวัน เหมือนกับเราใช้รถทุกวัน โลกนี้ไม่มีการหยุดนิ่งนะครับ ดังนั้นอะไรที่ดีกับลูกค้าเป็นประโยชน์กับท่าน ใช้แล้วคุ้มค่า คุ้มราคา ผมจัดหามาให้ แล้วก็ตามรับประกัน แล้วท่านใดที่เป็นห่วงเรื่องการกระแทกครูดชน ไม่อยากทำสีอยากเก็บสีเดิมโรงงานจริงๆ แบบจริงจังก็ติดฟิล์มรับใส เวลาครูดแรงๆ สีจริงของท่านก็ไม่มีปัญหา ทำให้ protection รถได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นกัน แต่ความเงางามมันก็จะ drop ลงหน่อย เพราะเวลาเกิดริ้วรอยเกิดคราบน้ำแล้วฟิล์มนี่มันขัดไม่ได้ มันเสียอย่างหนึ่ง เลือกให้เหมาะกับท่านนะครับ หรือจะติดฟิล์มแล้วก็ทับกราฟีน ผมก็จะรับประกันเพิ่มอีก 2 ปี เพราะว่ากราฟีนนี่มันช่วย protection นะครับ เนื้อฟิล์มให้มีอายุการใช้งานที่มากขึ้น เลือกให้เหมาะกับท่าน เลือกให้เหมาะกับงบประมาณ และที่สำคัญเลือกร้านใกล้บ้านก็ได้ครับ หรือถ้าใครอยากให้ผมดูแลนะครับ ก็ติดต่อทั้งช่องทางนี้ได้เลยครับ ทั้งสาขาเชียงใหม่เชียงรายพร้อมดูแลท่านอยู่แล้วครับ